คราวนี้เรามาดูลักษณะของพระผงในแต่ละยุคมาจินตนาการว่า เราเกิดมาเนี่ยเรารับพระในแต่ละช่วงปีพศอะพระผงแต่ละปีพศอะ มันเป็นยังไงเราไม่เคยจัดลำดับ วันนี้ผมจะจัดให้คุณเนี่ยดูพระ โดยเอาพระที่ผงที่มีเนี่ยหยิบมาให้ดูแบบหลากหลายแล้วให้เพื่อนๆตอบ นะครับผมอยากให้เพื่อนๆดูพระว่า เราต้องไล่จาก เนื้อพระ จากยุคอดีตจนมาถึงเนื้อพระผงในยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไง เวลาเขาบอกว่าพระองค์นี้เป็นของหลวงพ่ออะไรเนี่ยสอดคล้องกับ ปี ที่หลวงพ่อนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า อย่างเราเริ่มต้นจากพระที่เรารู้ปีพศแน่ๆ คืออะไรคือ85เราเริ่มจากพระที่เรารู้ปีสร้างแน่ๆ95 85 95นะครับพอเรามาเจอพระองค์หนึ่ง เห็นไหมเนื้อ อันนี้แกะจากซองกันหน่อยดิ เนื้อจะไม่ค่อยเข้าน้ำมัน น้ำมันจะน้อย เห็นปะ จะไม่หนึก อ่ะเอากล้องส่องเข้าไปหน่อย อันเนี้ยจะไม่ค่อยมี ถ้าถามจริงเป็นน้ำมันไหมผมมีความเข้าใจว่าเป็นกล้วยนะ แต่เราเอาแค่ว่าอันเนี้ยเห็นไหม มันจะไม่ค่อยมีแบบความหนึกนุ่ม
ใช่
มันจะเป็นผง ไม่ค่อยเข้ากันมากกว่า คือพระหลังปี 2500 จะเป็นแบบนี้ นะพระปีหลังปี2500จะเป็นแบบนี้ถ้าก่อนปี 2500 เนี่ย นะจะมีความหนึกนุ่มโยนใส่มือจะหนัก แต่พระหลังปี2500เนี่ยโยนใส่มือจะเบากว่าจะไม่ค่อยหนัก
อ๋อพุ่งน้อยกว่า
ด้วยส่วนประสานหรือตัวผสม
นิดหนึ่ง
นะพอเรามาหยิบพระสมเด็จองค์นี้ เรามานั่งส่องดู เนื้อหนึกนุ่มไหม เห็นไหม ไม่หนึกนุ่มไม่แน่นแบบนี้ อันนี้เป็นพระก่อนปี 2500 หรือหลังปี 2500 เรามาจัดแยกทีละองค์เลย นี่ นะหลังปี2500อ่ะเราวางไว้อันนี้เส้นปี2500นะ เนี่ยหลังปี2500แล้วหยิบพระมาปุ๊บ อันนี้ก่อนหรือหลังปี2500หลังปี2500เพราะอะไรเห็นป่ะ ไม่หนึก นุ่มตัวประสานคนละตัวกับหลังปี2500คือในยุคหลังปี2500อ่ะมีการทำพระแบบไหนได้ง่ายและเร็วเขาจะใช้แบบนั้น
อืม
อ่ะอันนี้แยกมาหลัง นะครับ อันนี้ ก่อนหรือหลังปี2500ใช่ป่ะ
มีแต่
นี่แน่นหนึกตัวประสานเหมือนมีน้ำมันน่ะแต่จริงๆอ่ะเขาบอกว่าผสมกล้วย เห็นป่ะ ถ้าเนื้อแบบนี้ก่อนปี2500ปึ๊บ เห็นป่ะ
อืม
ไม่ได้หนึกนุ่ม แบบนั้นอย่างนี้พระหลังปี2500หยิบนี่มาปั๊บซอง เห็นไหม เป็นผงขาวๆไม่หนึกนุ่ม อ่ะหลังปี2500นี่คือผมฝึกแยกง่ายๆก่อนหรือหลัง หยิบอันนี้มาซองปั๊บ เนื้อเป็นไง หนึกนุ่ม เอาประมาณว่า ประมาณปี2500อ่ะแต่เอ็นไปทางก่อนปี2500อ่ะแยกไว้ ใจเย็นนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปสรุปตอนสุดท้าย ปึ๊บ ก่อนหรือหลัง ก่อนอ่ะแยกไว้ ง่ายไหม อ่ะคือเราแยกก่อนหรือหลังก่อน ปั๊บซองแบบนี้ไง ไม่หนึกไม่นุ่ม
ใช่ไหว กว่า
ยังเป็นแป้งขาวๆอยู่เลยอ่ะแยกไว้ฝั่งนี้ นะครับ คือคุณต้องรู้แท้เก๊และช่วงปีก่อน หยิบมาซองปั๊บ ก่อน เห็นไหมครับ ก่อนหลัง หยิบมาไงนี้ หลัง หยิบมานี้ เกือบจะเหมือนแบบนี้เลยนะ
สูสี
แต่อะไร น้ำมันยังไม่แห้ง หลัง ก่อน เห็นไหมครับแล้วพอเวลาเอาก่อนกับหลังมาวางใกล้คู่กันเนี่ย ต่างกันชัดเจนนะผมถามจริง ต่างกันชัดเจนไหมอย่างเงี้ย เห็นปะ
อืมถูกมาก
ก่อน แล้วเวลาแบ่งข้างกันแล้วอะ แยกกันชัดเจนไหมระหว่างก่อนกับหลัง เพราะมันชัดเจนนะ เห็นไหมครับเก่า คือแท้ เพราะก่อนปี2500ไม่มีพระเก๊ พอจัดโหมดอย่างเงี้ยเหมือนกับคน18กับ80เลย อ่ะมาดูอย่างนี้ ก่อนหรือหลัง คือต้องบอกอย่างนี้ครับแอดมินหยิบหนังสือเล่มสีฟ้าให้พี่ทีไปไหนนะเล่มสีฟ้า วันนั้นที่พี่ถือไปอยู่ห้องนู้นป่ะที่เก็บเข้ามายัง พ่อเงินหน้านกฮูกปี72จะทันหลวงพ่อเงินยังไงสรุปมันบล็อกผมเฉยผมต้องบอกแบบนี้ก่อนครับว่า
เล่มนี้
ผมต้องบอกก่อนครับว่า พ่อแจ๊ะเนี่ย ท่านเนี่ย เป็นเจ้าอาวาสตั้งแต่ปี เอาว่า59นะ2459เนี่ยพ่อแจ๊ะเป็นเจ้าอาวาสแล้วนะ ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสแล้วเนี่ยท่านสามารถสร้างพระได้ไหม เพียงแต่ปี2472เนี่ย อาจจะมีการสร้างด้วยแต่59มีการสร้างด้วยหรือเปล่าแต่ประเด็นคือเขาไม่ควรบล็อกไง เขาควรจะรับฟังความคิดเห็นและนั่งคุย หลังเห็นไหมเนี่ยเป็นปีอะไร51นี่ไง
อืม
ปี51เนี่ย ก็จะใหม่กว่า
อืม
0กว่าเห็นไหม
ได้
แยกกันได้ชัดเลย นะครับวันนี้ผมจึงบอกว่า ไอ้คำว่าพิมพ์พระเนี่ยอย่าไปใส่ใจให้มันมากเพราะอะไร เพราะไอ้คนที่กำหนดพิมพ์อ่ะ ไม่ใช่คนสร้าง ไม่ได้เอาข้อมูลจากวัดมากำหนดด้วย พิมพ์พระคืออะไรเนี่ยวันเนี้ย นะครับอย่างเงี้ย ก่อนหรือหลัง น้ำมันเหมือนองค์นี้เลยเห็นไหม นี่ search Google สมเด็จองค์บดินทร์ให้หน่อย ทำไมผมจึงชอบสมเด็จองค์บดินทร์ หลายๆคนไม่รู้หรอกแต่ผมมารู้ ว่านี่คือสมเด็จที่รวมมวลสารวิเศษ สร้างขึ้นมาปลุกเสกที่วัดสามปื้มหรือวัดจักรวรรดิ สมเด็จองค์บดินทร์ นี่ นะฮะองค์บดินทร์เนี่ยคือผู้ที่ยกทัพแล้วสามารถไปปราบเขมรได้ เนี่ยก็เลยสร้างสมเด็จขึ้นในปี 2525 มวลสารมาสร้างสมเด็จองค์บดินทร์เป็นสุดยอดมวลสารบพุทธคุณจากเกจิอาจารย์เทศ จอมพลประภาสเป็นคนสร้าง จอมพลประภาสเป็นคนเปิดกูบางขุนพรหม นะฮะ เนี่ยไหมสำคัญคือชิ้นส่วนสมเด็จบางขุนพรหมวัดอมตะรสถูกต้องเพราะอะไรเพราะจอมพลประภาสเป็นคนเปิดกูนี่ แล้วก็ได้ขอชิ้นส่วนสมเด็จชำรุดแตกหักไว้มีอะไรอีกมวลสาร จากพระเกจิอาจารย์ต่างๆเช่นผงปากน้ำ นะผงงาช้างโบราณ ผงปัทมัง เนี่ยผงตะไบอาวุธหอกดาบง้าวโบราณ ผงว่าน108ผงจิรดาผงอัญมณีผงมงคลต่างๆใส่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วมีการปลุกเสก ทำพิธีแล้วเสกที่วัดสามปื้มโดยมีพ่อผ่องวัดจักรวรรดิ นะนี่คือเจ้าอาวาสนะครับแล้วก็มีสถานที่มีอะไรพ่อแพร พ่อเสง พ่อทูลโมนิมิตรพ่อสุดวัดกาหลง พ่อทองสุขวัดสะพานสูงพ่อบุญนองมะนาวนราชบุรีพ่อถินป่าเลไลพ่อสมชายเขาสุกิมปู่แหวนดอยแม่ปังอธิษฐานจิตนาน6 เดือน แล้วปีที่อาทิตย์ที่ปลุกเสกในโบสถ์มีเสียงฟ้าผ่าแล้วมีงูเหลือมเนี่ยตกลงมาจากหลังคาโบสถ์แล้วมาม้วนหลังนี้ไว้ นะนี่คือพระสมเด็จองค์บดินทร์ คนที่ไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้ก็ ไม่เห็นคุณค่า อย่างผมรู้ผมเจอผมก็เห็นคุณค่า
ใช่
ถ้าผมจะให้พระสักองค์หนึ่งกับใครไปแขวนแบบฟรีๆไม่คิดสตังค์ผมก็จะเรียกอย่างเงี้ยให้เขาแขวน เล่นแค่รู้ราคา กะเล่นรู้ นะว่าพระสร้างจากอะไรความสุขมันต่างกัน จนวันหนึ่งผมเจอพระผมไม่เคยสนใจพิมพ์นะผมจะบอกให้จริงๆผมสนใจเนื้อเนี่ยผมเคยได้สมเด็จองค์หนึ่งมา อยู่กับผมมานานแล้วผมเคยลง YouTube โดยการล้างน้ำมะนาวด้วย สมเด็จนี้ก่อนหรือหลังปี 2500เป็นพระสมเด็จที่อยู่ในกุเนี่ยคราบกุนี่เต็มเลย โอเคก่อน85อีกก่อนเยอะ ผมถามว่าพระแบบเนี้ย เราต้องเริ่มจากแท้ไหมก่อน แท้แล้วเก่าแล้ว เพื่อนๆว่าเนี่ยเป็นพระที่ไหนอ่ะ สู่สมเด็จ อันเนี้ยเป็นพระ วัดระฆังได้ไหมก่อน เป็นพระวัดระฆังได้ไหมก่อน ถ้าถามผมได้ เพราะอะไรเพราะเนื้อผงแบบเนี้ยที่อายุความเก่าเกิน100 ปีอ่ะ100 ปีที่แล้วนะ วัดที่ทำพระเนื้อผงแบบนี้มีวัดอะไรวัดระฆัง มีวัดอะไรอีกปู่คำอมรินทร์ บาทพ่อโตวัดอิน แต่พอเจอพิมพ์แบบนี้คนอื่นบอกพิมพ์แบบเนี้ย ไม่ใช่เขาเล่นกันไม่สนใจอย่างผมพิมพ์แบบเนี้ยเป็นพิมพ์ของพระแท้ และมีความเก่าต้องสนใจ และเจ้าของไม่ขายให้เนี่ยผมจะดิ้นตายด้วย นะคราวนี้ คำว่าพิมพ์พระสำหรับผมนะครับไม่ใช่ว่าการวางขาแขนจะต้องตรงกับไอพิมพ์ที่ขายได้ไม่ใช่ พิมพ์พระสำหรับผมคือเป็นงานของช่าง ที่แกะพระให้หลวงพ่ออะไร ใช่ไหมครับ เป็นงานของ ช่างที่แกะพระให้หลวงพ่ออะไรหาวัดให้เจอก่อนจะได้รู้ว่าวัดนั้นมีหลวงพ่ออะไรบ้างในแต่ละชุดสามปื้ม เกือบจะใกล้ก่อนเอาว่าถ้าเป็นสมเด็จโตอ่ะไม่ใช่ช่างนี้ สมเด็จโตไม่ใช่ช่างนี้นะครับ โดยที่ผมเปรียบเทียบกับตำราพระเครื่องที่ผมคิดว่าเชื่อถือได้มากที่สุด ลงพระแท้ไม่หมดทั้งประเทศแต่ที่ลงล้วนเป็นพระแท้แน่นอน คือหนังสือคู่มือดูพระอย่างถูกวิธีของอาจารย์ตีเล่า นะครับมอบให้เป็นที่ระลึกเนี่ยงานประกวดจังหวัดราชบุรีเนี่ยเฮียตีเล่าเซ็นมาให้ ถ้าเราไปดูพิมพ์ของสมเด็จโต ไม่ใช่อะ เห็นไหม ช่างสมเด็จโตจะแกะแขน ตรงนี้เป็นขาสมาธิเลยนะครับเนี่ยเป็นขาสองข้างกายสมาธิกันบางคนไม่เข้าใจไม่ใช่ฐานเขียงนะ เนี่ยแกะเป็นนั่งสมาธิจะมีเท้าองค์สวยจะมีเท้าสองฝั่งเห็นไหมพระสมเด็จโตวงแขนเห็นไหม
อืม
ถ้าปู่ภูกลม
ครับ
ถ้าปู่นาค แหลม
ใช่
มีสมเด็จปู่นาคให้พี่ดูหน่อยไหม เนี่ยมีนี่อยู่ในชุดแปะ95มีไหม95ในกล่องมีไหม เนี่ยหลวงปู่นาคเนี่ยดูวงแขนนะช่างปู่นาคนะครับจะแกะเนี่ย แล้วแหลมลง นะนี่คือช่าง ที่แกะพิมพ์ให้หลวงปู่นาคถ้าพิมพ์หลังๆอาจจะเห็นชัดเลยแขนจะเป็นสามเหลี่ยม ถ้าสมเด็จโตนะพิมพ์แขนเห็นไหม กลมโค้ง ปู่ภูกลมเลย เห็นไหมไม่กลมก็หักศอกเลย อ่ะโอเคอันนี้เราให้เข้าใจลักษณะของพิมพ์ที่แกะให้แต่ละหลวงพ่อ เบื้องต้นก่อน คือพระผมชอบพระผมเก็บอันนี้คือพระ สมเด็จโต ให้ไปดูทุกองค์ไม่มีพิมพ์ที่เท่ากันเป๊ะหรอกครับ เท่ากันเป๊ะมันมั่ว นะเห็นไหมพระสมเด็จโตพิมพ์แกเอารู้เรื่องแล้วอันนี้ คราวนี้ พระองค์เนี้ย เป็นช่างที่แกะให้หลวงพ่อ องค์ใดในวัดระฆัง หน้าแบบเนี้ย แกะให้หลวงพ่อองค์ไหนในวัดระฆัง อกอย่างเงี้ยแขนอย่างเงี้ยขาอย่างเงี้ย สมเด็จโตไม่ใช่ละ ปู่นาคไม่ใช่ละ เก่ากว่าปู่นาค แล้วก่อนปู่นาควัดระฆังมีหลวงพ่อที่สร้างพระผงไหม ปู่ภูวัดอิน ถ้าปู่ภูก็อาจจะได้นะ แต่ช่างปู่ภูก็ไม่ใช่หน้านี้อีกอะ เห็นปะ ลำดับเจ้าอาวาสวัดระฆังอ้าว search Google ลำดับเจ้าอาวาสวัดระฆัง พระ นะวัดระฆังที่สร้าง พระผงมีใครบ้าง อันนี้ปู่หินเนี่ยเห็นไหมปู่หินส่วนมากจะเป็นพระถอดพิมพ์ นี่ปู่หินใช่ไหมสมเด็จกับสังฆจายเนื้อเดียวกันเลย นี่คือปู่หินพิมพ์ในสมัยใหม่เพราะปู่หินเนี่ยเป็นพระเกจิตั้งแต่ปี เอาว่า85ขึ้นมาถึง2520อันนี้เนื้อเก่าของปู่หินก็ตัดปู่หินทิ้งไป สังฆราชสุข พระสังฆราชสุขไก่เถื่อนไม่มีหน้ามีตา นะนี่ สมเด็จโต
อืม
หม่อมเจ้าสมเด็จพุทธจารย์ทัต พระพุทธบาทปิลัน
อ๋อเออใช่
แล้วก็มาพระพุทธโฆษาจารย์เจริญ
อืม
อันนี้สร้างระฆังหลังค้อน
อ๋อ
ถ้าเป็นของพระพุทธบาทปิลันนะ เก่ากว่าปูนาค
อืม
นะเก่ากว่าพระครูมูล
อ่าใช่มันเก่ากว่า
ใช่ไหมครับเป็นใคร เป็น พระพุทธบาทปิลันได้ไหม
ถูก
เนื้อ เก่าถึงในช่วงพระพุทธบาทปิลันไหม เราว่าพระพุทธบาทปิลันมีพิมพ์ไหนบ้าง อ่ะเก็บก่อนลูก เนี่ยหน้าตาแบบนี้พระพุทธบาทปิลันมีไหม จะไปยากอะไรเราก็ต้องไปหา หนังสือ สองหนังสือสมัยก่อน มันดีเพราะเขาจะหาพระแท้ๆมาลงไว้เยอะ หน้าพระองค์พระหูพระขาแขน ไปด้วยกันได้ไหม นะ อย่าไปสนใจเรื่องซื้อขายให้มันมากเอาแค่ว่า ถ้าได้ดูไลฟ์วันนี้ แล้วเจอพระแบบนี้องค์ที่สองอ่ะเขาขาย1,500อ่ะให้ซื้อมาแขวนคอ แล้วเมื่อเรารู้ว่าเนี่ยคือเป็นช่างที่แกะ ให้พระพุทธบาทปิลันแล้วแขวนคอไม่ต้องไปอายใคร ให้มั่นใจจากสิ่งที่เรารู้แล้วว่า อกขาเอวแขนหน้า ไทยธนาวุฒิ ใช่ไหมครับซึ่ง สมเด็จโตไม่แกะหน้าพระองค์พระแบบนี้ ปู่นาคปู่หิน ไม่ได้แบบนี้ฉะนั้น องค์นี้ผมจึงบอกว่า พระเก่า พระเป็นพระแท้ หาวัดโดย คำว่าพิมพ์อ่ะคืองานเชิงช่าง ว่าท่านน่ะแกะให้หลวงพ่ออะไรมั่งหน้าเชิงช่างแบบนี้ คือแบบนี้ผมกล้าใช้ไหมใช้ครับบูชาไหมบูชา เพราะไอ้คนขายพระมันไม่รู้เหมือนที่ผมให้คุณดูวันนี้หรอก แต่คนที่ดูไลฟ์ผมวันนี้รู้หมดว่า เห็นไหม แบบเนี้ยผมขายไป100 เดียวเองครับเสียดายมากอันนี้ไม่ต้องโม้เป็นไปไม่ได้ ผมต้องบอกก่อน นะถ้าบอกว่าแบบนี้ขายไป100 เดียวอันนี้ไม่ต้องโม้เลยเป็นไปไม่ได้เพราะว่า นะเพราะว่าผมผ่านอะไรมาเยอะ
ใช่
นะฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่าพระแบบนี้นะพระเกจิสมัยก่อนจะสร้างพิมพ์ใหญ่ๆไว้บูชา ทุกคน ปู่นาคมีสมเด็จองค์ใหญ่ไหม มีปู่หินมีสมเด็จองค์ใหญ่ไหมมีปู่เหรียญมีสมเด็จองค์ใหญ่ไหม มีใช่ไหมครับพ่อพินมีสมเด็จองค์ใหญ่ไหม มีเพราะต้องสร้างองค์ใหญ่ไว้เป็นอะไรเป็นองค์ครู แล้วพระแบบนี้ไม่ใช่ว่าเดินสนามจะเจอ ไม่ใช่ว่าเปิดให้คุณเปิดดูไลฟ์สดเซียนพระมาทั่วประเทศ ติดตามพระในเฟซบุ๊กของใครก็แล้วแต่มาทั่วประเทศ ไม่มีพระ แบบนี้ เพราะองค์ที่เป็นองค์ใหญ่ๆอ่ะเขาจะทำไม่เยอะคราวนี้เรามาคุยว่าแล้วจะแยกระหว่างพระ ที่เป็นพระก่อนปี2500เจ้าคุณคือเจ้าคุณเชียงก็ทำกันหมดองค์ใหญ่ต้องทำเป็นองค์ครูของแต่ละทริคง่ายๆในการแยก ยังไง นะแยกง่ายๆก่อนอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นอินโดจีน นะจะเป็นพระ ถอดบล็อก
อืม
คือตอนนั้นน่ะทำแจกสงคราม ไม่มีเวลานั่งแกะบล็อก
ใช่
นะ คือมีพระสมเด็จเก่าๆองค์ไหนอยู่เอามาถอด
กด
ถ้าถามว่าวัดระฆังมีพิมพ์นี้ไหมมีแน่นอน
อืม
เพราะในพระอินโดจีนนะครับเนี่ย เขาถอดบล็อกหมดเลย
ใช่ถอด
เขาเอาพระองค์สวยๆของวัดระฆังที่มีอยู่ในวัดระฆังเนี่ยมาถอด แม่พิมพ์
ใช่
เห็นไหมถ้าเป็นสมเด็จอินโดจีนจะไม่สวยเลย
ไม่สวยเกิน
เป็นปู่นาคสวย นะครับเพราะอะไรแกะบล็อกใหม่ไง
ใช่
เนี่ยแขนปู่นาคเห็นไหม เนี่ยปู่นาคเห็นปะแขนปู่นาคเป็นเหลี่ยมไหม
อืม
เพราะช่างปู่นาคเป็นแบบนี้
ตามตัว
เห็นไหมครับฉะนั้นถ้าเป็นพระปู่นาค สวย
สวย
เป็นพระ วัดปราสาท วัดสุทัศน์สวยแต่เป็นชุดอินโดจีน ถ้าเนื้อแบบอินโดจีนแต่พิมพ์คมชัดลึกผมบอกคุณเลยนั่นคือเก่ากว่าอินโดจีนและมีโอกาสเป็นพระสมเด็จโต แต่ถ้าเนื้อแบบ มวลสารสูตรสมเด็จแต่เป็นพิมพ์แบบเลอะๆแบบเนี้ยให้รู้เลยว่าเป็นอินโดจีนที่คือถอดกับไม่ถอด
อืม
เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้ถอดแกะสวยไหม
สวย โค้งโค้ง
เอาง่ายๆพระที่แปลกๆอ่ะแท้อัตโนมัติผมจะบอกให้ คล้ายวัดสามปื้มอ่ะเปิดกุสามปื้มหน่อย เกือบคล้ายพี่ นะ หน้าของช่างวัดสามปื้มจะเป็นหน้าแกะเหมือนพระรัตนะ ถ้าเทียบกับอันนี้นะครับกับเทียบกับ พิมพ์ของคนแกะพระปิลันเมื่อกี้ การวางแขนที่นะ ขาอก เหมือนอันเมื่อกี้มากกว่า แล้วเนื้ออันเนี้ยก็ไม่ได้เหมือนเนื้อสามปื้ม เพราะเนื้อสามปื้มอ่ะ จะเป็นผง ที่ระเบิดและแตกง่าย นะสูตรพระผงวัดสามปื้มคือจะระเบิด แตกง่าย แต่สูตรแกร่งแบบเนี้ย ไม่ระเบิดไม่แตกเนี่ยอันนี้เป็นสูตรของพระวัดระฆัง อะไรสงสัยผมจัดให้หมด เห็นไหมเพราะว่าสูตรของพระวัดสามปื้มอ่ะคือ เก็บไว้เฉยๆก็ระเบิด อ่ะโอเคนะครับฉะนั้นแล้ว อันนี้แท้หรือเก๊
แตก
แท้ แล้วพิมพ์เนี้ย นะเป็นพิมพ์ ที่มีในวัดระฆังหรือเปล่า พิมพ์นี้ เอาง่ายๆ ถ้าสมเด็จโตมีลูกศิษย์สมเด็จโตก็จะสร้างพระถอดกันออกมาเหมือนเบี้ยเห็นไหมปู่บุญทำปู่เพิ่มก็ทำโอเควันนี้ผมก็เปิดอันนี้ให้ บางครั้งเราดูแต่ไลฟ์ ที่เขามาพูดขายพระกันเราก็เลยขี้เกียจไปเปิดหนังสือนี่ เห็นไหมครับว่า ต้นพิมพ์ แต่เดิม เห็นไหม บางขุนพรหมมี
อืม
ต้นพิมพ์แต่เดิมวัดบางขุนพรหมเขามี ฉะนั้นอันเนี้ย เห็นไหมครับถ้ามาในยุคหลังจะสร้างล้อพิมพ์ แล้วเป็นพระสายวัดอะไรอ่ะ ก็สายวัดระฆัง วัดระฆังกับของผมคือวัดเดียวกันเห็นไหม เนี่ยเมื่อต้นพิมพ์แต่เดิมเขามี พิมพ์นี้ถูกป่ะ ฉะนั้น หน่อเนื้อเชื้อเขามาในยุคเกจิยุคหลังอ่ะ ก็ทำได้ แต่ถ้าจะทำพิมพ์แบบนี้ได้ก็ต้องเป็นเรียนวิชามาจากสำนักเดียวกันนี้ เห็นไหมครับ แค่นี้เองนะครับเอาเก็บ นี่ ถ้าบอกอันนี้เป็นเจ้าคุณสมบูรณ์ถอดพิมพ์มาเราก็ต้องไทยธนาวุฒิอีกแหละ ใช่เลย คือเอาว่าถ้าในสมเด็จ อินโดจีนมีพิมพ์ใด ให้รู้เลยว่าวัดระฆังมีพิมพ์นั้นแน่นอน แยกเก่า ก่อน2500กับหลัง2500ออกจากกันก่อน เนี่ยสองฝั่งเนี่ยเก่าใหม่แยกกันชัดเจนไหม ชัดเจนไหมครับ ชัดเจน ใครชื่นชอบกด9มั่นใจในการหาพระ ผง นะครับมาเก็บไว้บูชามาเก็บไว้ส่องมาเก็บไว้เป็นเงินออมกันแล้วหรือยัง แล้วพระถ้าคุณมีอ่ะแล้วคุณอธิบายหลักการแบบนี้ให้คนที่นั่งเล่นพระกับคุณฟังได้นะ เขาก็ จะซื้อพระแบบนี้เขาก็จะชอบนะครับก็เป็นอันว่า โอเคเอโค